หนูว่าท่าเต้นอะคือชอบคือท่าเนี้ยท่าเนี้ย ท่า
แต่มันก็มีฉากที่มันอยู่ในน้ำนะ
น้ำน้ำน้ำเช้าน้ำเช้า
안녕
อาเซโย
เย้ อันยอง
สวัสดีค่ะ
안녕하세요
안녕하세요
안녕
วันนี้สดใส
ใช่
แบลไม่ไหว
สด
วันนี้ก็คือเราจะให้มา react Red Velvet เอ็ม วี เพลงเขาว่าปล่อยไปเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เนอะเราก็บอกว่าใครที่มีรายชื่อให้มา react อะอย่าเพิ่งดู
ใช่
จะได้มาแบบเออมาดูพร้อมกันอยากเห็น react จริง ๆ ว่าแบบเห็นครั้งแรกเรารู้สึกยังไง
ใช่
รอบอกเลยว่ารอ
คือดีใจมาก ดีใจที่ตู้ซ่อนหมีกลับมาทำ react แบบหายไปนานมากจริง
เราทำตามคำขอแล้วนะ เพราะว่าวันก่อนเราไลฟ์ไปใช่ป่ะเราก็มีคนบอกว่าแบบจะมีศิลปินเกาหลี comeback เยอะแยะ
ใช่ใช่
ปกติแล้วเราชอบ Red Velvet กันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
แล้วก็ช่องเราเอา Red Velvet มาทำเป็น challenge บ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นโจทย์เพลงต่างๆ แบบ
มีตำนานเยอะ
มีตำนานเยอะในในช่องเราก็มี
ถูกต้อง
อย่างเช่นตำนาน
อิตากิมาเออ
อิตากิมา จิตามิเชเร
เคยได้ยิน นี่ นี่แหละ ซึ่งจริงๆมอนวันคนดูที่มีความรู้เรื่องเกาหลีบอกช่วยมาบอกหน่อยว่าเขาร้องว่าอะไรเอออ่ะและสำหรับวันนี้เขาก็เพิ่ง comeback มาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา วันนี้ที่เราถ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบสอง
อ่ะฮะ
ผ่านมาแบบ
จัดว่าเร็วมาก
ยังไม่ถึงวันเลยอะ
เร็วมากสำหรับเรา
ปกติเราไม่ค่อยเร็วขนาดนี้นะทุกคน
ใช่ทุกคนต้องบอกก่อน
เพราะว่าคอนเทนต์ของเราอาจจะถ่ายกันเดือนนี้ออกเดือนหน้า
วันนี้วันนี้เราอาจจะโดนตกไปอยู่ด้อมเขาก็ได้ใครจะไปรู้ต้องมารอดูเราเอา
ต้องมารอดูกันเนาะซึ่งสำหรับเพลงใหม่รู้ไหมว่าชื่อเพลงว่าอะไร
ใช่
My Rhythm
Feel my rhythm นะ
Feel my
Feel
Feel
Feel Feel my rhythm Feel my rhythm
Rhythm
ชื่อเพลง Feel My Rhythm
แปลว่าอะไรพี่ใบอารมณ์ของฉัน
อารมณ์
Rhythm แปลว่าอะไรอ่ะ
อัลกอริทึม
อัลกอริทึม
แปลว่าสิ่งสิ่งสิ่งปลูกสร้าง
อ่ะสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งเราที่ฉันสร้างมันขึ้นมา ให้มันเป็นอารมณ์
ให้มันเป็นอารมณ์เนอะซึ่ง feel my rhythm feel แปลว่ารู้สึก
รู้สึก
my ของฉัน
อ่า
rhythm คือจังหวะ
จังหวะอารมณ์ของฉัน
จังหวะ Rhythm ไง
เออ
เดี๋ยววันนี้จะมาให้ตู้ซ่อนหมีดูเป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
รอเลยวันนี้คือแบบอยากดู
จริง
มีเมนไหมชอบใคร ชอบใคร
ลูกชอบไอรีนกับจอย
อ๋อไอรินกับจอยพี่ชอบซูกิ
อ๋อซูกิก็เก่ง
เออแบบจะแบบเฉียวเฉียวๆหน่อยอะ
จะบอกว่าเราห่างหายจากการ react มานานมาก เอาตรงๆนะความความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าเราก็พวกเราทุกหลายๆคนอะก็ไม่กล้าเสี่ยงทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเราทำไปปุ๊บเรากลัวโดนด่า เพราะว่าแบบเออกลัวแบบแฟนๆเราทำอะไรไม่ถูกใจแฟนๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ต้องแบบขอโทษทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยถ้าอะไรเราผิดพลาดประการใดก็ขอขอโทษแต่ว่าจุดประสงค์เราคือต้องการที่จะ
ขอโทษ
react น้องแล้วก็ชื่นชอบน้องจริงๆไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายหรือว่าจะแบบ
ไม่มี
เออไม่มีคืออยากอยากทำเพื่อแบบให้คนดูรู้สึกว่าชื่น ชอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าชื่นชอบพวกเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็วงไหนจะมี comeback ใดๆก็เมนกันเข้ามานะคะเผื่อเราแบบจะทำให้ดูเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค
ตายละ
ชอบมากอันเนี้ย
เปิดมาก็แบบว่ามีความ impressionist
จอยสวยมา
อุ้ยภาพวาด
เป็นภาพวาดแบบเอ้ย feel art อ่า
เฮ้ย
เจ้าหญิง
มีความเหมือนแบบนิทานอ่ะ
ใช่
ชอบมากอันเนี้ย
อุ้ยไอ
เนี่ยคนนี้ที่บอกว่าสวยๆคือคนนี้ ที่แบบ
เออเออแมวแบบมีความ live performance
มันดูเหมือนเป็นแบบ musical เนาะ
เออเออมีความแบบ live show
มีความเป็น theater
โอ้ยดนตรีเพลงเหมือนในนี่เลยพี่ใบเพลงอะไรนะเพลงที่แบบ
Music Lover
ไม่ใช่ดนตรีเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยดนตรีคออ่ะ
ชอบชูด้า
เอออาชุด
โอ้ย
เอ้ย
มีความแบบมีความเจ้าหญิงอ่ะคนนี้ใช่ไหมที่มึงชอบสวยเนาะ
สวยมาก
นี่จอดหน้าก่อนเลย
อุ้ยเออแต่ว่าแบบ
ละมุนละไมเวอร์อุ้ยคนนี้ชอบเฉียวดีอ่ะสวยมาก
เออเออเออมาในธีมนี้โอ้ยเห็นไหมมาในธีมศิลปะไง
อุ้ยชุดปังมากอันนี้หวานแล้ว
มันดูน่ารัก
มันมันมีหลาย mood ปะความรู้สึกมีหลาย mood สวยอ่ะ
เราขายเบลไม่ได้เหมือนเขาอ่ะเขาขายเบลได้อุ้ย
โหหุ่นแม่เจ้า
สวยมากเนี่ยเหมือนเป็นแบบหมูนกยังไง
เนี่ยคนนี้คือใครอ่ะ
จอยคนนี้คือจอยที่บอกกูชอบอยู่
น่ารักนะ
น่ารัก
สุดเลิศ
เออสุด
เออเออเออแรปหน่อย
อันนี้เหมือนเซตแบบแอบเป็นเหมือนสวรรค์อยู่เหมือนกันนะ
เออ
ชอบคนนี้
เออว่าแล้วพี่ใบต้องชอบแบบนี้
แต่หลาย mood มากเลยเนาะ เอ็ม วี อ่ะ
ก็มีความแบบเทพนิยายอ่ะ
เออ
อยากดู
อันนี้เป็นดอกบัว
อ่า
หนูชอบฉากพวกนี้มากเลยอ่ะ
ชุดน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเพลงน่ารักออก
สวยมากแม่สวยมาก
แต่สุกี้เมื่อกี้ที่ปากแบบเข้มๆสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยชอบท่านะ
อุ้ยทำไมอ่ะเขามีเรื่องราวด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ดู
มันเขาเอามาให้แบบพญานกใหญ่กินอ่ะ
ภาพ
ชอบท่า
หนูรู้สึกว่าเพลงมันแบบมันฟังแล้วมันสบาย
สบาย
มันไม่ต้องแบบเต้นแรงๆแบบโยกโยกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบฟังแบบ ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายตอนเช้าฟังแบบเนาะเบา
เออเออ ปีกมาหนึ่ง
เขาเสียงดีทุกคนเลยเนาะ
ใช่
เออ
แต่งงอีกะหน้ากากพวกหน้ากากอีกาอะไรมามามาทำไมวะต้องดูก่อน
โอ้ยสวยอันนี้สวยมาก
มีความแบบ
มันเป็น art art แล้วมันเป็น transition ที่แบบสวยมากอะมันเป็นภาพวาดอะ
เจ้าหญิง
มันมีกราฟฟิตี้เนาะ
เออแต่นี่ชอบนะนี่ชอบลายเส้นแบบนี้อ่ะอุ้ย
อ๋อมันเป็น feel เอออุ้ยแฟนซีมากสวยมาก
ดีอันเนี้ย
เพราะนี่ว่าเพราะ
ใช่นี่ว่าพอ
เอาจริงๆนี่สำหรับนี่นะฟังครั้งแรกติดหูแล้วอะ
มีกี่เซตวะเนี่ย
อันนี้ก็จะมีความหวานหน่อยทิ้งท้ายด้วยความหวาน
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจ้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นนิทานตอนจบนกบินกลับรัง
อ่า
อ่า
สุดยอดสวยมากไม่บอกเลย
แล้วอ่ะ จบแล้วจ้า ไหนรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะพูดถึงตัวเพลงก่อนหนูว่ารู้สึกว่าตัวเพลงมันแบบมีความฟังแล้วมันสบายอ่ะมันแบบมันสามารถแบบฟังก่อนนอนได้
นี่ชอบที่เขาแบบเอาไปผูกโยงกับความเป็นแบบภาพเขียนอะไรอย่างเงี้ยศิลปงศิลปะเออแล้วก็ theater อะไรอย่างงี้เนาะ
นี่ว่าเพลงเขาเพลงดีเลยนี่ชอบมันฟังง่าย
ของนี้ของนี้รู้สึกว่าละมุนเพราะว่าเราจะเห็น Red Velvet อะภาพจำคือแบบ ไปไตก็มาอะไรอย่างเงี้ย
สดใสสดใส
ใช่สดใส
แล้วพอมาเจอนี่คือว้าวว้าวเอ้า
ใช่
เอาจริงๆเรื่องภาพอะสวยหมดเลย
อืม
และชอบมากตรงที่เป็นแบบ transition ที่มันเปลี่ยนอะที่เป็นแบบเป็นรูป art มันเหมือนกึ่ง
ที่เป็นลายเส้น
ภาพวาดอะสวยมากคือทำดีมากตรงเนี้ยแบบอยากจะกอดูตรงเนี้ยหลายๆรอบเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำสวยจริง
มันพลิก feel พลิก character คือมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปแล้วอันเนี้ยชอบมากเพราะนี่เป็นคนอินกับพวกภาพวาดอยู่แล้วพอเอามาใส่ผสมผสานดีแล้วบวกกับท่าเต้น หนูว่าท่าเต้นอ่ะคือชอบคือท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าน่ารัก
เลื้อยเลื้อยเยอะเลื้อยเลื้อยเยอะแบบเป็น wave wave ส่วนใหญ่แบบ
อยากแกะ
อ่ะและสไตล์ของตู้ซ่อนหมีแน่นอนในการ react เราไม่ได้ให้ react ธรรมดา
ๆเฮ้ยมีอะไรอีกอะ
เราจะมีคำถามมา ซึ่งเป็นคำถามแบบชิลๆไม่ได้
Basic
และคำถามแรกก็คือว่า เพลงนี้เขาพูดถึงช่วงเวลาใด
โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลยเกาหลี
เวลาก่อนนอน
อ่ะทำไมถึงเป็นก่อนนอน
ดูเป็นนิทานที่จะเล่าให้ฟังก่อนนอนมีผจญภัยหลายอย่างหลายสถานการณ์ก่อนที่เราจะหลับตา
เช้า เพราะว่ามันเป็นนกเพิ่งบินไงทำรัง
แต่มันก็มีฉากที่มันอยู่ในน้ำนะ
น้ำน้ำน้ำเช้า น้ำเช้า
หายแล้ว ช่วงเวลาใดเหรอ
แต่ก็แอบเหมือน feel กลางคืนนะ เพราะมันมีความเป็น magic ไงถ้าดูจาก เอ็ม วี
ใช่ มันมันดูแบบว่าต้องหลับหลับก่อนแล้ว
หรือว่าแบบกำลังจะหลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง ๆ ดูมัน
ก็คำตอบ
หรือว่ามันเป็นด้านอีกมิติหนึ่งของอีกคนหนึ่งแบบ
เออให้
เป็นโลกคู่ขนานอะ
โลกคู่ขนานเออใช่
ใช่เป็นโลกคู่ขนาน
เพราะว่ามีการลงน้ำเพื่อไปอีกโลกหนึ่ง
โอเคเป็นช่วงเวลาเช้าแต่ว่าอาจจะเป็นโลกคู่ขนานอะไรแบบนี้
ใช่
ที่มีความดำๆมืดๆมา
นี่รู้สึกจากเพลงเหมือนกันว่าว่ามันน่าจะแบบ เออ หลับก่อนแล้วค่อยฝันอะไรอย่างงี้
อื มอืม
เออช่วงกลางคืน
กลางคืนเนาะ
กลางคืนเหมือนกัน
กลางคืนเหมือนกันเป็นช่วงแบบหลับฝันอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเพลงนี้เขาพูดถึงช่วงเวลากลางคืนจ้ะ
ใช่หรอ
ใช่หรอ
ใช่เขาพูดถึงช่วงเวลากลางคืน
เฮ้ย
จริงๆมันคือ feel กลางคืน
เออ
จ้ะแล้วก็มันจะเป็นที่มาของคำถามต่อมาว่า คิดว่าเพลงเพลงนี้พูดถึงอะไร
นี่ว่ามันแบบ
ให้ดนตรีนำพาไปไงมันแบบว่า เป็นเป็นเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ใช้แบบใช้หัวใจนำพาไปกับทุกอย่างปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ถ้าเป็นเวลากลางคืนน่าจะเป็นแบบความฝันไหมน่าจะเป็น
จินตนาการ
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 ความฝัน
ของกลุ่มผู้ของเด็กผู้หญิง
ใช่
เพราะว่าตอนจบมันเป็นแบบน้องคนหนึ่ง
ที่โผล่มาหน้าหน้าหอคอยอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่
หน้าหอคอยน่าจะเป็นตอนที่เขาตื่นแล้ว
น่าจะเป็นแบบเหมือนกับผู้ชายอ่ะเหมือนเป็นพญานกที่เป็นแบบหน้าใหญ่ๆตอนที่แบบยื่นเอาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อะไรมาให้
อ่าดึงดูดเขาเข้าเข้ามาแล้วฉันจะให้คุณเธอทุกอย่าง
เข้ามาในแบบพวกของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูจะเป็นแบบว่าความฝันวัยเด็ก มันจะมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่พ่อแม่เราเล่าให้ฟังนิทานนิเทินแบบไปเจอคนนู้นไปผจญภัยคนนี้มอบลูกแก้วให้คนนี้ไปเจอหมาป่าไปเจอนกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็ Feel แบบว่านี่แหละแบบ เข้ามารู้จักฉันมาแบบปล่อยใจไปกับฉันมาเออรู้จักตัวตนของฉันใดๆ
อะไรแบบ
อะไรก็เป็นไปได้นะถ้ามาแบบอยู่ในโลกของฉันแล้ว
เออซึ่ง เอ็ม วี นี้นะ ความหมายเป็น feel ปล่อยใจบอกว่าคือ feel my rhythm ชวนให้แบบมาแบบสนุกด้วยกันแบบไปกับจังหวะของฉันอ่าแบบสนุกไปด้วยกันปล่อยใจอย่าไปคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออและคำถามสุดท้ายอ่าหลับตาแป๊บนึง
หลับตาอีก
หลับตาแป๊บนึง จำช็อตนี้ได้ไหมจำภาพนี้ได้เนาะจะเป็นแบบตอนที่เขาเต้นเต้นเห็นลายเต้นเยอะๆใช่ไหมจะถามว่าภาพที่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่จากซ้ายไปขวา มีคนไหนบ้างที่ใส่เสื้อสีชมพู
พระเจ้ามีอยู่สองคนปะ
ความจำต้องเป็นเรื่องของนุกแล้วแหละความจำต้องเป็นเรื่องของนุกแล้วแหละให้นุกให้
มันโยนมาเลย
เพราะว่ามันเป็นคนความจำดีมาก
จำจำช็อตนี้ได้ไหม
จำได้
เออ
มีชมพูสามคนฟ้าสองคนมันมีสามสองอ่ะ
มีอยู่สองคนหรือสามคนเพราะว่าจะมีสองคนแน่นอนที่ใส่สีน้ำเงินมั้ง
สักสองคนไหม
ป่ะเลือกตำแหน่ง
คนกลางก่อนเลยไอรีนหนึ่งคนนั้นตัวเล็กมากอะ เพราะคนอื่นสูงเป็นเวนดี้เหรอเดี๋ยวนะ
คือดู silhouette แล้วบอกได้ว่าคนไหนคือเวนดี้
ไม่พูดไปเรื่อยแหละพี่ไม้จริง
ดูขอตอบขอตอบก่อนหนูคิดว่าคนที่หนึ่งคนที่สามแล้วก็คนที่ห้า
หนึ่งสามห้าคือเสื้อสีชมพูเนาะ
ใช่
ขวาสุดแล้วก็คนที่สองจากฝั่งนี้
ก็คือคนที่สองกับคนที่ห้า
ใช่
ถูกไหม
อ่าคนกลางกับคน ไม่น่าใช่ไม่ กับคนแรก
คนที่หนึ่งกับคนที่สาม
หนึ่งสอง สองสามแล้วก็ห้าอ่ะสองสามห้าชมพูพี่
สองสามห้าคือสีชมพูเนาะ
คนที่หนึ่งกับคนที่สี่ค่ะ
เมย์เมย์คือหนึ่งกับสี่ต้าคือสองกับห้า
หนูตอบว่าคนที่ใส่ชุดสีชมพูอ่ะคือทุกคน
คือทุกคน
ใช่
เสื้อป่ะหรือว่าทั้งตัว
เสื้อเสื้อเสื้อ
ทุกคนใส่สีชมพู
มาดูกันว่าใครใส่เสื้อสีชมพูบ้างนะจ๊ะ สามคนแล้วก็ยืนเรียงติดกันเลยคือสามสี่ห้า
เฮ้ยมึงตอบคนกลางกับ
คนกลางถูกสามสี่ห้าใส่เสื้อสีชมพูยืนติดกันหมดเลยจ้า เออซึ่ง เอ็ม วี มันมีหลายชุดมากจริงๆเราจำไม่ได้ไม่แปลกหรอกแต่นี้แบบลองวัดดูว่าจำได้ไหมเห็นอะไรบ้างเนาะ
กลับมาแล้วสำหรับ React ที่ห่างหายไปนานก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะเพราะว่าพวกเราอ่ะชอบมาก
สำหรับเอ่อฝากถึงแฟนคลับ Red Velvet ทุกคนนะคะก็ยังไงก็เข้ามาดูพวกเราด้วยนะคะช่วยมาปั่นวิวมาดูเอ่อดูความน่ารักของพวกเราแล้วกัน
เรามาดูมาดู react ที่แบบเราเห็นแบบว่า เอ็ม วี นี้ครั้งแรก
ใช่อันนี้คือครั้งแรกจริงๆไม่มีการแบบดูกันมาก่อน
วงไหนจะคัมบง comeback หรือว่าอยากให้เรา react ใครก็เม้นมาบอกกันที่แบบใต้คอมเมนต์ของเราได้ด้านล่างนี้ได้เลย
ใช่จะได้แบบว่าเอ้ยเราจะได้มา react แล้วคนก็จะได้เห็นกันอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ส่งวงผู้ชายมาบ้างก็ดีนะเพราะว่าจริงๆไม่เคยได้ react วงผู้ชายเลย
เอ็น ซี ที กำลังจะมาจ้า
นกอันนี้อาจจะหมายถึงผู้ชายก็ได้ตอนที่แบบป้อนหาโน่นนี่นั่นทำทุกอย่างอะไรเงี้ยมาเพื่อประเคนผู้ชาย
ตายละ
ฉันไม่ฉันฉันฉันจะจะให้แบบเออเอาใหม่ฉันท
<laughs>
เพลงของเรา
ำฉันทำทุกอย่างเพื่อจะประเคนผู้ชายอันเนี้ยไม่ไม่แน่ใจว่า เอ็ม วี เขาหรือเพลงเขามาถึงอย่างนั้นไหมแต่ต้าเนี่ยพี่มั่นใจ
เออ
พี่ใบเกลียดมากอะ
อันนี้ไม่ใช่แค่กูนะทุกคนในทีมรู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ไม่เลยไม่เคย
โอ้โห
โอ้ ห้องนี้ไม่เอาออก